ครับ ขอบคุณคุณพ่อสุชินมากๆ เมตตานะครับ ผลไม้นะครับ 300 คะแนน ขอให้คุณพ่อสุชินมีสุขภาพแข็งแรง กิจการการงานรุ่งเรือง ได้เมตตายายคำมูลผลไม้นี้ ขอให้คุณพ่ออย่าเจ็บอย่าจนตลอดไป ร่ำร่ำรวยรวย ธุรกิจการค้าการขายก็ให้เจริญรุ่งเรือง ทุกอย่างก็ให้คุณพระนะครับ รักษาเทวดาคุ้มครองให้พ่อสุชินนะครับ พบเจอแต่สิ่งดีๆ นะครับ คุ้มครองนะครับ ตลอดไปนะครับ ขอให้คุณพ่อนะครับ อย่าเจ็บอย่าจนตลอดไปครับ ได้เมตตาทรายศไปหาคุณพ่อสุชินนะครับ และครอบครัวและแม่ๆ ทุกท่านครับ ผมได้รับชมขอให้มีแต่ความสุขความเจริญนะครับ อนุโมทนาสาธุกับคุณพ่อสุชินมากๆ ครับ ผมที่เมตตายายคำมูลสำหรับค่ำนี้ครับ ผมส่งยายเข้านอนก็กราบขอบคุณนะครับ คุณพ่อสุชินมากๆ ครับ ผม สาธุครับ ผม ขออายุมั่นขวัญยืนเหมือนยายคำมูลครับ ครับ สองตะกร้าครับผม สี่ตะกร้าครับ หกตะกร้าครับผม นะครับ แถมให้คุณพ่ออีกนะครับผม ขอให้คุณพ่อร่ำร่ำรวยรวยนะครับ สาธุครับผม แถมสองตะกร้า ขอให้คุณพ่อนะครับ อย่าเจ็บอย่าจนตลอดไป เดินทางก็ให้ปลอดภัยตลอดเส้นทางนะครับ สาธุครับผม ยาย ยายสวัสดีค่ะ ขอบพระคุณครับ คุณพ่อสุชินมากๆ ครับผม ได้เมตตาผลไม้ก่อนนอนนะครับ ส่งยายเข้านอนนะครับ เปิดร้านวันนี้ ขอให้คุณพ่อและแม่ๆ ทุกท่านครับผม พบเจอแต่สิ่งดีๆ คุณพระรักษาเทวดาคุ้มครอง ในการงานการค้าการขายก็ให้เจริญรุ่งเรืองนะครับ คุณพ่อครับผม และคุณแม่ทุกท่านครับผม ฝากดูแลสุขภาพด้วยนะครับ คุณพ่อครับผม สาธุครับผม